เรียกบอสแล้วพี่เขาจะมาหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะมาพบกับพี่นักวิเคราะห์ของเราท่านแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันกับพี่บวยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่บวย
สวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ จะมีใครเรียกว่า บอสบวยหรือเปล่า <laughs>
อ๋อครับ
บอสพี่บวยตอนนี้มีคนเรียกบอสนะคะมีคนถามว่าเมื่อกี้นี้ไลฟ์สดอีฟินมีไลฟ์สดไหมไม่มีค่ะ อาจจะต้องจองมาเรียนที่นี่นิดนึงนะ มาค่ะ พี่บวย เรามาดูกันเซตตอนนี้ เมื่อเช้าเราก็เห็นว่าย่อแล้วเนาะพี่เนาะแต่ว่าพอมาตกช่วงบ่ายเนี่ยโอ้โหณตอนมาถึงณตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีการไหลย่อลงมาลึกแรงกว่าเดิมด้วยนะคะณตอนนี้เนี่ยมุมมองของพี่บ๊วยอะค่ะกับตลาดเซ็ตเนี่ยถือว่าการย่อรอบนี้มันเริ่มลึกไปแล้วหรือยังหรือว่าการย่อประมาณนี้ก็ถูกต้องสมควรแล้วแก่เหตุและวัยอันควรคะพี่
ก็ถือว่าเป็นการปรับฐานนะครับระยะสั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพเซตเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปชนบริเวณ
ค่ะ
1,500 จุดแล้วก็ไม่ผ่านนะครับตามมาด้วยการพักฐาน นะครับอันนี้ก็ไม่แปลกละเพราะว่ามันเป็นการขึ้นมาแบบม้วนเดียวนะแถวแถว
อืม
1,270 เนี่ยขึ้นมานะ1,500 ก็อยู่ประมาณ200กว่าจุดนะครับก็ต้องมีการ
ค่ะ ค่ะ
นะพักเหนื่อยบ้างนะทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูแถวแถวตรงแถวแถวเส้นค่าเฉลี่ย 25 วันนะครับในการ พักลงมาเนี่ยนะครับก็แถวแถว 1,450 1,455 นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าดู SET 50 เองนะครับก็ขึ้นไปชน high แบบใกล้ๆ high เดิมของช่วงกลางปีที่แล้วที่ 970 จุด นะมันก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับรอบนี้ไปทำ
ค่ะ
high ที่ 965 นะครับแล้วก็ปรับฐานคือจริงๆเนี่ยทั้งเซ็ตแล้วก็
ค่ะ
SET 50 เนี่ย มันมี รูปแบบ candlestick แบบเดี่ยวๆเลยนะที่เรียกว่า long leg doji นะครับ ซึ่งตัว
อ่าค่ะ
ไส้แท่งที่มันเป็น shadow ด้านบนเนี่ยมันจะยาวแล้วมันดันเป็นแท่ง high peak พอดีเลย volume ตอน นะครับ volume วันนั้นก็เข้าด้วย ซึ่งมันก็
ค่ะ
เป็นตัวหนึ่งที่บ่งชี้ว่ามันเป็นรูปแบบ reversal pattern นะมันจะต้องมีการ
อืม
พักฐานลงมาก่อนนะทีนี้เนี่ย ถ้าเราดู SET 50 ซึ่งมันก็สะท้อนหุ้นใหญ่ได้ดีกว่านะครับ รอบเนี้ย ปรับฐานลงมายังไงเนี่ยให้ไม่เสียทรงนะให้ไม่เสียศูนย์เนี่ย ผมอยากจะเห็นภาพการยืนโซนบริเวณ
อืม
925 ถึง 932 โซนแถวๆนี้เพราะว่า
สองห้า
มันเป็นจุดที่เบรกขึ้นมานะครับ ทำ high
ค่ะ
เพราะมันเบรก932 ขึ้นมาแล้วตรง 925 มันก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 25 วันด้วย ควรต้องยืน
อืม
นะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่เทรดตัว SET Future เนี่ยก็ต้องดูแนวรับตรงนี้แหละ เป็นจุด long กลับ นะครับ
อืม
แต่ว่าถามว่าตรงเนี้ยมันกำลังไหลกำลังพักฐานเนี่ย
อืม
จะเข้ามารีบ long ตรงเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นจังหวะเด้ง short อาจจะดีกว่าด้วยนะครับ
โอ้ อาจจะรอเป็นการเด้ง
ใช่ครับเพราะว่า
short ค่ะ
ใช่ครับเพราะเราดูนะครับในส่วนของ factor ต่างๆนะต่างชาติยังขายต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเขา
อืม
long ไป 28,000 สัญญานะอันนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะแต่พอมาวันจันทร์เมื่อวานเนี่ยพลิกกลับมา
ค่ะ
วันเดียวเนี่ยขาย 29,000 กว่าสัญญา
อืม อืม
นี่ก็เป็นการ นับหักล้างเราก็ยังขายหุ้นต่อด้วย ส่วน
ค่ะ
ว่ากองทุนที่เป็น นะต้องบอกว่าเป็น the แบกนะคุณไนท์นะครับ
ค่ะ
ซื้อมาต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ซื้อไปเนี่ย33,000 กว่าล้าน นับต่างชาติ month to date ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยขายไป18,000 กว่าล้าน นะก็ดูเหมือนว่าสถาบันก็เป็นคนรับมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ซื้อน้อยลงคุณไนท์เหลือแค่ 300 กว่าล้าน
ค่ะ
ดูเหมือนแรงซื้อก็ออกแผ่วๆไปเหมือนกันนะ นะครับ ถ้าเดาจริงๆเนี่ยอาจจะ
อืม
ไปซื้อดันทั้งตัว Advance Gulf หรือว่า ตัวของ Intouch ไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็ทั้ง 3 ตัวนี้ก็พักตัวลงมาค่อนข้างแรงนะ
อืม
เหมือนที่คุณไนท์บอกแล้วว่า
ค่ะ
most active value วันนี้
อืม
ถ้าไม่นับหุ้นตัวที่เข้าใหม่นะ 4 ตัวแรกลงหมดเลย
ค่ะ
มีแค่เดลต้าเนี่ยที่บวก
ใช่
ยืนอยู่แต่ก็ค้ำไม่ค่อยได้นะครับ
อืมอืม ค่ะค่ะอืม
ตรงนี้เป็นสัญญาณหนึ่งที่ว่าหุ้นใหญ่โดยเฉพาะวันนี้กลุ่มแบงก์เนี่ยก็แรง sell on fact นะครับ ปรับฐานลงมาด้วย
ค่ะ
หลังจากที่งบออกนะครับ
อืม
แล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานก็ยังไม่ดีนะคุณนายเพราะว่า
ค่ะ อืม
ราคาน้ำมันดิบก็ยังซึมลงนะครับ ตัวของ earning preview ในตัวของปตท.สผ.ท็อปเองก็ไม่ค่อยสดใสนะครับ อันนี้ที่โบกเรามองไว้นะ ก็เลยทำให้ ดูแล้วเนี่ยนับอาการวันนี้ก็มีโอกาส ปิดลบเยอะนะครับ อาจจะปิดใกล้ๆ low ของวัน
ค่ะ
ถ้าดูตามทรงนะ volume อยู่ประมาณ 50,000 ล้านเนี่ยก็ ถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะพักตัวต่อนะครับ
ค่ะ
ตัว SET 50 เนี่ยมองโซนไว้นะ
อืม
ตรงที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
925ถึง
925
932แถวๆนี้เป็นโซนที่
932
ไปรอดักรับนะครับ
ค่ะ อ่าแถวแถว932แถวแถว 925ถูกไหมคะ
ได้ครับ ครับ ก็สำหรับตัว S50 Z24 เนี่ย ผมมองนะครับ แถวๆเนี้ยอาจจะเป็นจังหวะเข้า
อืม
short ก่อน เราไปรอซื้อคืนตรงโซนที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี gap อยู่ประมาณ 10-15 จุดนะครับ ก็อาจจะวางกลยุทธ์เป็นเด้ง short ก่อนนะครับสำหรับตัว Z นะครับ แต่ว่าต้องเตือนว่าพรุ่งนี้ เราหยุดนะ ตัวของตลาดหุ้นไทย เป็นวันปิยมหาราช ใช่ไว้ใครจะห่อกลับบ้านเนี่ย
มีวันหยุด
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Safety Future หรือ Gold Future เนี่ย มันก็ต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะทองเนี่ย พรุ่งนี้ทองเขายังเคลื่อนไหว แต่เราปิดนะเวลาเราจะปรับในส่วน
อืม
position เนี่ยอาจจะต้อง นับระมัดระวังหน่อย แล้วก็อาจจะปรับลดสถานะลง หรือว่าถ้าจะตัดสินใจอาจจะเลื่อนไป
ค่ะ
ในช่วงวันพฤหัสบดีไหมนะครับ
ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ติดวันหยุดนะทุกคนอย่าลืมนะใครที่แบบเทรดกันเพลินนะคะหลายคนแบบเทรดเพลินไม่อยากให้มีวันหยุดนะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะก็เรียกว่าใครที่จะถือสถานะข้ามถูกไหมคะข้ามวันหยุดอาจจะต้องคิดดีๆระวังแผนดีๆกันนิดนึงถูกไหมคะพี่บวย
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับก็
ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะ อาจจะปรับลดตามสัดส่วนนะเอาที่นอนหลับนะครับ
อันนี้ไอไม่ได้ยินเสียงพี่บวยนะ
ครับเมื่อกี้สัญญาณ เหมือนจะ ขาดหายไป คุณนายได้ยินไหมครับ
ค่ะฮัลโหลค่ะพี่บวยได้ยินเสียงไอไหมคะกลับมาแล้ว
ครับเมื่อกี้สัญญาณมันกระตุกครับ ครับน่าจะเป็นช่วงฝนตกหนักคุณนาย ครับ
ใช่ค่ะทุกคนตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆสัญญาณมัน กระตุกหรือขาดหายยังไงอ่ะขออภัยล่วงหน้าจริงๆนะคือ <laughs> ฝนตกหนักมากจริงๆตอนนี้พี่บวยบ้านพี่บวยฝนตกไหม
อ๋อครับตอนนี้โฟนอยู่ที่ ซอยคอนแวนต์สีลมนะครับก็อยู่ใกล้ๆคุณนายน่าจะตกหนักเหมือนกันนะครับแต่พ้นช่วงพีคไปแล้ว นะพีคไปช่วงประมาณบ่ายสาม
ฝนช่วงนี้ ค่ะนี่เลยโอ้โหของไอซ์กำลังพีคเลยตอนนี้
ครับ
<laughs> นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวมาต่อกันเลยค่ะพี่บวยค่ะต่อจากเมื่อกี้เลยในส่วนของเมื่อกี้พูดถึงตัวทองไปแล้วนะคะว่าทั้งทองและทั้งทีเฟกถ้าจะห่อข้ามระมัดระวังกันดีๆค่ะพี่บวยอืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอคอมเมนต์ทองเพิ่มนะคุณนายคือจริงๆ
ค่ะ
ทองเนี่ยเขาอยู่ในช่วงการปรับ ขึ้นแล้วก็จ่อจะทำ new high แล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยทำ high ไว้ที่ 2,740 ก็ยังมีโอกาส
ค่ะ
จะขึ้นต่อนะแล้วก็เป้าใหญ่ๆเนี่ยมองที่ 2,800 อันนี้ก็ ใกล้เคียงกับเป้าที่ทาง Citigroup เนี่ยเขามีการปรับขึ้นมาด้วยนะครับก็
ค่ะค่ะ
นะปัจจัยหลักๆเลย factor ก็คือการเลือกตั้งสหรัฐที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง ยังทำให้มี
ค่ะ
แรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดมีพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับได้เสียงขาด ทั้งตัวสภาบนสภาล่างเนี่ยก็จะส่งผล ลบต่อนับตัวของดาวโจนส์
อืม
S&P 500 อย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้มีเงินเข้ามาพักในทองคำแล้วก็กองทุน
ค่ะ
ETF Fund คุณไนท์เข้าซื้อทองต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับมีเงินไหลเข้า
ค่ะ
เป็นเงินไหลเข้าสุทธินะทำให้
ค่ะ
ช่วงนี้ทองคำก็ถือว่าร้อนแรง แล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสไปต่อแล้วก็บ้านเราเนี่ยบาทอ่อนด้วยคุณไนท์ทำให้
อืม
ราคาทองบ้านเราณตอนนี้ถ้าทีมงานเปิดกราฟมันก็จะเห็นได้ว่ามันก็ ยังปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับตัวของ
ค่ะ
ราคาทองแท่งเองคุณไนท์ ล่าสุดเนี่ยนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าทำ all time high ไปแล้วสำหรับ ทองคำแท่งที่เป็น 96.5% เงินบาทนะ
ค่ะอ๋อทองคำแท่งอืม
43,400 คุณไนท์ นะวันนี้
โอ้บาทละ 40,000
มีการ ใช่วันนี้มีการปรับราคาหลายรอบนะครับ
อืม
สำหรับสมาคมค้าทองที่มีการเปิดเผยนับออกมาเพราะว่าบาทอ่อนด้วยแล้วก็ตัวของราคาทอง
ค่ะ
spot ขึ้นด้วย
ค่ะ
นับช่วงเนี้ย
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าจริงๆทั้งปีเลยนะ ตัวดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยแต่ราคาทอง spot ก็ขึ้นได้
อืม
นะครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เห็นบ่อยแล้วก็ถือว่าทองคำเนี่ยเก่งมากๆเลย
อืม
ที่สามารถปรับขึ้นได้ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจากที่ทางฝ่าย research เราเก็บตัวเลขนะ เป็นเพราะว่าตัวของนโยบายของธนาคารกลางเนี่ยมีการ เข้าซื้อทอง มาเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นมีการปรับจากดอลลาร์เป็นทองคำนะครับ
ค่ะ อ่าโอเคอ่างั้นก็ต้องติดตามนะในส่วนของตัวทองกันนะคะโอเค
ครับก็ยังเน้นย่อ long นะ
ค่ะ ค่ะเน้นย่อรองนะคะ
ใครมี long ก็ let profit run ไป นะครับรอเอียงแล้วก็
ค่ะ
รอกำไรนะครับแต่ถ้ายัง
ค่ะ
ขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ let profit run ไปก่อนนะครับ
อืมได้เลยค่ะแล้วงั้นมีหุ้นตัวไหนแบบสั้นๆบ้างไหมคะว่ามีหุ้นตัวไหนฝั่ง short ฝั่ง long บ้างคะพี่บวยวันนี้
ครับถ้าฝั่ง long อาจจะต้องระวังหน่อยแต่ตัวที่ยังเป็นขาขึ้นนะแล้วผมว่ายังฟื้นได้ต่อเนี่ยก็จะเป็น KKP นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวของ KKP เนี่ยทรงก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวแถว 55.50 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ขอโทษครับเป็น 54.50 บาทก่อนตรงนี้เป็นไฮของปีนี้นะครับถ้าผ่านได้นะจะเห็นได้ว่าช่วงในการฟื้นมันจะกว้างขึ้นนะครับแนวต้านถัดไปใหญ่ๆอยู่ที่58นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จุดคัดอยู่ที่52นะครับ
ค่ะค่ะ52นะโอเค อะนี่เป็นฝั่งรองตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีฝั่ง short ด้วยจริงๆฝั่ง short เนี่ยเป็นตัวที่ขึ้นมาเยอะนะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวอินทัชเนี่ยนะครับขึ้นจากแถวแถวรอบเนี่ยจาก 80 มา 115 เนี่ยเพิ่งพักฐาน
ค่ะ
ชัดๆเนี่ยวันนี้วันแรก
ค่ะ
ผมคิดว่ามีโอกาสกลับมาตั้งหลักแถว100นะครับแถวเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ ค่ะ
25 วันนะครับ ก็เป็น
อืม
trading short สั้นๆ ได้สำหรับตัวอินทัชนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า กลับขึ้นไปยืน high ของวันนี้นะครับ เกิน 112 บาทก็ต้อง stop loss ก่อน นะครับ
โอเคได้เลยค่ะขอบคุณพี่บวยมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดใครที่มาลงเรียนเนี่ยจะเจอกับพี่บวยวันเสาร์นี้ด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้เจอกันนะครับ ครับ
ได้เลยค่ะเรียกว่าพี่บวยโอ้โหเต็มพร้อมมาอย่างหนักหน่วงแน่นปึกมากสำหรับใครที่ชอบเทรด TFEX นะคะโอเคอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเทรด
ครับ
TFEX นะคะมีอะไรแย้มๆนิดนึงไหมพี่บวย
ก็ฝากไว้เป็นคำคมแล้วกันนะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องทองนะครับ
ได้ค่ะ
ก็
ค่ะ
ทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์แห่งความมั่นคงนะ แต่อารมณ์ที่มั่นคงเนี่ยสำคัญยิ่งกว่านะครับ
โอ้โห วูบวาบกันเลยทีเดียวค่ะขอบคุณค่ะพี่บวยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะทองมั่นคงนะแต่เราเนี่ยแหละจะมั่นคงหรือเปล่าเห็นราคามันวูบขนาดนี้นะคะ